รับสอนผู้หญิงนะคะผู้ชายไม่รับ
อืมสอนตัวตัว สอนตัวตัวด้วย หลอกเล่นหลอกเล่น ก็ฝึกได้ฝึกเองก็ได้ Google ก็มีเยอะแยะในนี้กลุ่มก็มี
ก็นิดหน่อยอ่ะเข็มอ่ะเนาะ จ้างเน้นๆเลยครับเดี๋ยวเส้นไม่คมใจเย็นใจเย็น
กดให้มิดเลยใช่ไหม
ใจเย็นนะคะ ไม่เอาไม่ดีไม่เอาไม่ดีจุ๊บจุ๊บ ช่างรับลูกน้องไหมครับ ช่างบอกลูกน้องต้องผู้หญิงนะ
มีแล้วลูกน้องผู้หญิงเหลือช่างอีกคน มีจนท้องไปแล้วคิดดูดิ
<laughs> มีจนท้องไปแล้วช่างบอก
สอนไปสอนมาท้องเลยงงเหมือนกัน เราเล่นท้องเราพี่ชายผม
ไปค่ะพี่เจไปค่ะ
พี่สูบบุหรี่ป่ะครับเดี๋ยวเทสีแป๊บนึงขอเช็คก่อน
ดูด หมดดูดบุหรี่ปะ ช่างถนัด ไหม อะไรวะ ช่างถนัดไหมจะคะ
ตั้งใจ
ไปช่วยกดคืออะไร
ตั้งใจพิมพ์ก่อนตั้งสติก่อน
ตั้งสติตั้งสติ
หมายมือไม่มองแป้นพิมพ์เลยดิ จะพิมพ์อย่างเดียวเลย อยากได้สีอะไร แดงหรือฟ้าดี
ฟ้าดีกว่า โตขึ้นผมจะเป็นช่างสัก
ต้องไปฝึกข้อมือบ่อยๆนะเข้าห้องน้ำบ่อยๆฝึกอยู่
ใจเย็น นั่นดิ อ๋อคนนี้ผู้หญิงบอกว่าจะรับไอ้นี่ไหมจะไปช่วย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวสูบบุหรี่กันเลย
โอเค
โอเค ไปช่างแต่ต้องเข้าห้องน้ำฝึกข้อมือบ่อย
<laughs>
ไปล้างโถส้วมล้างอะไร
เออ เป็นไงล่ะเจอช่าง แบบนี้คุยสนุกนะดีกว่าช่างหน้าขึมเลยนะ
ไหนดูดิ
แสบมากเลย <laughs> แสบจังปะ
แค่นี้เอง
ดีไงวะ ปุ๋ยนอนทับจนนี่เราอะเอาไปยังอะ
เอามาดิ
เดี๋ยว มาสักได้นะช่างน่ารักช่างแบบ ช่างแบบว่า ช่างคุยอ่ะ ไม่ได้แบบหน้าขรึมแบบกับลูกค้า ช่างขี้เล่น อยู่ตรงไหนดี
เนี่ย
นี่ดูลายของน้องบิมเดี๋ยวให้ดูโมดหันมา เห็นปะ สวยนะ นี่คืองานของช่างอันนี้คืองานของช่างผู้หญิงอันนี้ก็อันไหนซันลงไอ้นี่ให้
อันนี้ส่วน
อันนี้คืองานช่างที่สักให้บิ่มเมื่อกี้เขาลงดอกไม้ให้ นี่คือขาน้องนะคะ
ดูขาเหมือนเถื่อนมากดูหน้าหน้าอย่างเป่งมาก
สวย แล้วก็ตรงนี้
ตรงแขนนิดหน่อย
ร้านตรงไหนครับตรงสะพานใหม่ค่ะอยู่ตรงข้ามกับ
นั่งด้วยอย่าไป
อยู่ตรงข้ามกับตลาดยิ่งเจริญ สนใจมาสักได้นะมาคุยราคากับช่างได้ ช่าง
แต่ต้องทักมาก่อนเพราะคิวไม่ค่อยมี
ใช่ต้องทักมาก่อนเดี๋ยวนี้คิวเริ่มเยอะไงเพราะแบบว่างานโอเคงานสวยอะสีสวยด้วย เดี๋ยวไปสักพี่โบนัสมา นี่มาลงดอนเมืองเดี๋ยวพามาสัก ของบิ่มงานแก้อะซันน่าจะคิดประมาณ800มั้ง เขาลงสีไอ้นี่แบบไอ้นี่ background ให้หน่อยๆแต่ถ้าเป็นร้านอื่นอะ ถึงจะสักทับอะไรก็ช่างนะพัน จุด สัก ทับรอยสิวที่หลังมีไหมถามช่างให้ที ถ้ากล้าก็สักได้นะ
เพราะเราหารายได้ต่อเป็นหลัก
อยากสักเต็มหลังเหมือนกันจะลงเต็มหลังอยู่
ก็ไม่ต้องแก้นี้ก็ได้นะทับไปเลยเนี่ย
ถ้าคุณกล้าสักอ่ะ ช่างก็กล้าสักให้ แบบลายใหญ่เต็มหลังได้ ต้องทักช่างมาก่อนถ้าจะสักจริงนะอันนี้ไม่เล่น อุ้ยแสบอ่ะ
ป้าบอกว่าอีหน่อยมันคงจะเป็นแบบนี้ ก็เยอะไป
เต็มหลังอ่ะช่างแบบ คิดรอบละ2,000ใช่ปะ ช่างคิดรอบละ2,000สักรอบเดียวเสร็จเลยได้ปะ ก็คง
ยากนาน
ยากอ่ะ จริงมันนานนะกว่าจะลงรายละเอียดลงเส้นอะไรอย่างเงี้ย งั้นไปรอบเดียวมันเอาไม่เสร็จใจเย็นสองสามรอบก็ได้มั้งเนาะ เออ เจ็บปะก็หน่อยๆอ่ะมันเข็มอ่ะเนาะ ลองไม้จิ้มฟันทิ่มตัวเองสิ ก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยเจ็บกว่าเยอะเจ็บกว่านั้น เอาลองเอาเข็มก็ แบบเอามีดเอา
ลองเอาไม้จิ้มฟันไม่กรีดลึกๆอ่ะเออนั่นแหละ
มีดกรีดแล้วเอาเข็มแทงซ้ำอะ
ประมาณนั้น
ความรู้สึกประมาณนั้นอะ
ไปไม่ยอมกลับบ้านตั้งแคมป์ที่นั่นเลยใจเย็น โหดไป สีกระเด็นมายันเนี่ย ว่าจะลงสีที่หลังซันบอก500ไม่ลองเอาไม้จิ้มฟันกรีดอ่ะกรีดแขนตัวเองดู เจ็บประมาณนั้นแหละ หน้ามันหมดแล้วเนี่ย เจ็บอ่ะไม่ไหว ลองเอามีดกรีดแล้วซาดิสไปปะลองเอามีดกรีดแล้ว น่ากลัวนะ แบบบรรยากาศข้างนอกกับตรงนี้คนละ feel
โลกคนละโลกกันใช่ไหม
ใช่บอกเลย อยู่ในนี้เหมือนสวรรค์อะ ก็เห็นบอกให้เอามีดกรีด ไม่ต้องทำตามบอกให้เอาไม้จิ้มฟันอะกรีดลงลึกๆใจเย็นลูกใจเย็น แค่ ไหน ถามช่างให้หน่อยถามว่า สักตรงหลังเหรอ สักทับรอยสิวที่หลัง
เอ้ยจะถามเยอะนะสักทับรอยสิวเนี่ย
สักเยอะนะช่างบอก มีคนเคยทำเปล่ามันเนียนไหม
เยอะเนี่ย
มีป้าสัน
เยอะ
เยอะช่างบอกเยอะ เนียนไหมเอ้า
ผิวมันไม่เนียนหรอกแต่ว่ามันก็แค่ไม่เห็นสิวอะ
มันก็แค่แบบไม่เห็นสิวอ่ะมันก็ไม่เนียนเท่าไหร่
แต่ถ้ารูปดูก็รู้แหมไปหาหมอได้จะได้ขนาดนั้น
<laughs> เอาไปหาหมอก่อนช่างบอก
ไม่ได้หาหมอง่ายกว่าที่จะขนาดนั้น
<laughs> แต่ถ้ารูปก็จะเห็นไงเข้าใจปะ เหล็กข้างล่างไม่ได้หลุดค่ะคล้องยาง
สักเต็มหลังแล้วเวลาคันทำไงอ่ะ
อะไรครับ
สักเต็มหลังเวลาคันทำ
เห็นเวลาเดินไปห้างอะไรที่มีตรงมีเสาเราเอาหลังไปฉุด
อะไรดู
ในตามมุมบ้านมุมอะไรเงี้ย ผมถามลูกค้าผมทำงานจริงๆบางทีก็ให้เพื่อนตบให้ให้เพื่อนอะไรให้
ไปปะอะ
มีผัวมีอะไรมีเมีย
แต่จะบอกว่าให้รูปๆแบบมันทำไม่ได้นะเว้ยซันจริงๆแบบ
มันไม่หายคัน
มันต้องแบบเห็นเพื่อนบิดมามันสักมาเต็มหลังว่าโอ้กูคันกูตอนแรกรูปๆสักพักเกาแบบ
แล้ว
โมโหมาก
เรามองเราก็อยากจะเกาให้แม่งแบบเป็นแผ่นๆเนี้ย
เออ แบบแต่ก็สงสารมันอะ
เนี่ยบางทีลูกค้าสักสองข้างนะข้างนี้กำลังลอกก็สักข้างนี้เหมือนเขาตะกินมาเนี่ยเราเห็นมันกำลังจะหลุดเราก็คันนะ
กินข้าวยังเลย กินข้าวยังไงโอ้ยกินข้าวยังไงกินข้าวเวลากินข้าวก็ถอดยางออกค่ะเพราะว่าหมอให้คล้องแบบนี้
นี่เขาอ้าปาก
<laughs> กินข้าวอ้าปากช่างบอก เพราะว่าหมอให้คล้องแบบนี้เราก็ต้องคล้องตามหมอ